สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกับช่องเนติ Channel คือเก่าครับ มื้อนี้นะครับ มีเมนูย่างไก่บ้านนะครับพี่น้อง ไก่อันสามสายพันธุ์ครับ บ่แม่นไก่บ้านอันล้วนๆ นะครับ เป็นไก่ผสมสามสายพันธุ์นะครับ เมนูย่างไก่เตาถ่าน หอมๆ ครับพี่น้อง นี่ส่วนหนึ่ง ย่างอยู่นี่ครับ อยู่ในเตานี้ มากินปิ้งไก่ได้พี่น้องเด้อ ปิ้งไก่หอมๆ แซ่บๆ ตำแจ่วนี่ พลิกเบิ่งก่อน จะไหม้ก่อนบ่ โอ้ ทันได้หันตัวนี้ เอาจักหน่อยก่อนจั่งพลิกพี่น้อง พลิกดูก่อนเฉยๆ มันไหม้ ยังไม่ได้ ไม่เป็นครับ โอ้ หอมครับ กิน